สวัสดีค่ะ จากร้านแจ๊คมือถือนะคะ หลังจากที่ iPad Gen แปด นะคะ เปลี่ยนทัชสกรีน ตัวนี้เป็นงานแท้นะคะ แล้วก็ลูกค้าติดฟิล์มกระจกด้วย เราจะมา test กันนะคะว่ายังใช้ปากกาได้ปกติไหม ตัวนี้เขียนได้ปกตินะคะ ลื่นไม่มีสะดุดค่ะ ขอบคุณค่ะ